ตี 4:30เช้ามืดเลยครับฟุตบอลบราซิลเซเรบีนะครับโกยาสอันดับ 9 จะเปิดบ้านเจอกับอเมริกามิเนโรอันดับ 2 ครับโกยาส 18 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 4 เกมล่าสุดบุกแพ้วิลล่าโนวามา 0-1 นะครับติอาโกกายาโดปาโบบายาครับกองหน้าเป็นเวลลิงตันนะครับเจอกับมิไนโร 22 แต้มจากการชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 2 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมออาไว 1-1 ครับฟาบินโยอาเดซันหน้าเป้าเป็นเบรนเนอร์นะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยโกยาสเอาชนะ 1-0 ไปกลับคู่นี้ก่อนเกมโกยาสเป็นต่อเล็กน้อยเพียงแต่ว่าด้วยฟอร์มฤดูกาลนี้ครับอเมริกามิไนโรมาดีมากซื้อ 2 มุมเชียร์ทีมเยือนครับอเมริกามิไนโรจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ ไปต่อที่เวลา 8 โมงเช้านะครับนัดสุดท้ายในกลุ่ม D ของโคปาอเมริกาครับบราซิลรองจ่าฝูงจะเจอกับโคลอมเบียทีมจ่าฝูงนะครับบราซิล 4 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 1 เกมล่าสุดถล่มปารากวัยมา 4-1 ครับแกนหลักก็บูโน่กีมาไลส์แนวรุกลูคัสปาเกตาซาวิโอวินิซุสจูเนียร์นัดที่แล้วยิง 2 ลูกข้างหน้าเป็นโรดิโก้นะครับในขณะที่โคลัมเบียชนะมา 2 นัดรวด 6 คะแนนเต็มเกมล่าสุดถล่มคอสตาริกา 3-0 นะครับเจฟเฟอร์สันเลอมาคุมตรงกลางแนวรุกก็มีอาริบาสฮาเมสโรดริเกสหลุยดีอาร์ตกองหน้าเป็นจอห์นคอร์โดบานะครับเจอกันปลายปีก่อนคัดบอลโลกโคลัมเบียเปิดบ้านชนะ 2-1 คู่นี้ก่อนเกมเขามองบราซิลเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆเล่นสนามกลางนะครับโคลัมเบียเข้ารอบไปแล้วขอแค่ผลเสมอจะเป็นแชมป์กลุ่มส่วนบราซิลถ้าชนะจะแซงเป็นแชมป์กลุ่มนะครับดูแล้วน่าวัดใจบราซิลครับพี่เจตมองว่าเครื่องติดจะเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูแซงเป็นแชมป์กลุ่มนะครับปิดท้ายคู่หนึ่งในกลุ่มเดียวกันครับปารากวัยทีมบ๊วยเจอกับคอสตาริกาอันดับ 3 ปารากวัยมี 0 แต้มตกรอบไปแล้วนะครับแพ้ 2 นัดรวดเกมล่าสุดแพ้บราซิล 1-4 แถมอันเดสคูบัสติดโทษแบนนะครับตัวหลักก็ฮูริโอเอนซีโซกับมิเกลอามิรอนส่วนคอสตาริกาเนี่ยมีแต้มเดียวจากการเสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดแพ้โคลอมเบียมาเละ 0-3 นะครับมีทางด้านของออร์แลนโดกาโลมาเฟรดอูกันเดกองหน้าเป็นอัลบาโรซาโมรานะครับเจอกันล่าสุดโคปา 2016 รอบแบ่งกลุ่มเสมอ 0-0 คู่นี้ก่อนเกมเขามองปารากวัยเป็นต่อแต่ว่าปารากวัยน่าจะถอดใจไปแล้วครับเผลอๆพักตัวผู้เล่นด้วยเกมแบบนี้ซื้อ 2 มุมเชียร์คอสตาริกาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุป 3 คู่คลิปแรกชอบไปที่อเมริกามิไนโรทีมชาติบราซิลและทีมชาติคอสตาริกานะครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย